สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาทดลองขับและทดลองระบบแบบชิมลางครั้งแรกของเจ้า Toyota Corolla ไม่ใช่สิครับ Toyota Yaris Ativ ครับ ขออภัยด้วยนี่การเปิดตัวครั้งแรกใน Gen 2 นะรายละเอียดต่างๆ เรานำเสนอไปแล้ว ลองกลับไปดูคลิปเก่าแต่อันนี้จะเป็นการทดลองขับแบบสั้นๆ แล้วก็ตัวระบบต่างๆ ว่าใช้งานเป็นอย่างไรบ้างไป ดูกันครับ เริ่มกันที่จุดแรกกันก่อน
ครับ
ด้วยการวัดระยะของเบาะที่นั่ง เบาะที่นั่งเป็นเบาะปรับแบบมือนะครับ แมนนวลไปพร้อมแล้วเราก็ไปกันได้ ตอนนี้เบรกมือไฟฟ้าทำงานอยู่ เหยียบคันเร่ง ปลดล็อกก็โดยอัตโนมัตินะครับ
ใช่ครับใช่
เอาละจุดแรกเป็นตัว
Pedal Misoperation
pedal miss operation ก็คือการเหยียบคันเร่งที่ผิดพลาด นี่ผมกดจมเท้าไว้ โอ้ นี่ทำงาน
เบรกครับปึ๊บ
นี่ผมถอนคันเร่งออกมาแล้วนะ
โอเค
เห็นชัดๆนะ เมื่อกี้ผมเท้าค้างไว้ที่คันเร่งนะ บอกไว้ก่อนระบบนี้ดีมาก เวลาที่เราเข้าเกียร์ผิด หรือว่าเรากดคันเร่งผิดพลาดอย่างเงี้ยฮะ เราจริงๆเราตั้งใจจะถอยแต่เราดันไปกดเดินหน้า แต่เงื่อนไขในการทำงานของเขาคือต้องมีกำแพงหรือมีวัตถุที่ให้กล้องตัวหน้า detect หรือจับต้องได้นะ ถ้าเป็นบ่อน้ำไม่สามารถนะครับ ไม่สามารถช่วยได้นะ ตัวนี้ ABS พร้อม traction control ใส่ไปเลย แล้วก็เบรก
เบรกครับ
ดูครับ แล้วเราก็หักป๊าบหักนี่โห control ได้ เติมคันเร่งต่อไป แล้วเราก็หัก นี่พื้นนี่ลื่นมากครับ โอ้สไลด์เป็นเรือเลย แต่ control ได้เอาอยู่ครับ ยิงเมื่อกี้ผมนั่งมาแล้วข้างหลังกว้าง แล้วก็รู้สึกนุ่มด้วย
อืม
เบาะนั่งที่ด้านล่างเนี่ยยาวกว่าปกติ
ตัวนั่งตัวที่นั่ง ครับ
อืม
ยาวกว่ารุ่นอื่นๆ ชัดเจนมากตรงนี้ คือเกือบถึงตัวหัวเข่าเลย
สลาลมครับ
สลาลมครับ ความเร็วเบาๆ บางๆ ประมาณ ตอนนี้ผมทำได้
60 ได้
65 70 71 เฮ้ย control อยู่ พวงมาลัยเบามือชอบอ่ะโอ้ยรับรองสนุกแน่ตลาดนี้ อีโคคาร์ใส่มาให้เต็มอย่างนี้ เอาติดจะเหนื่อยไหมล่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเป็นตัว 1.5 ไฮบริดมานี่ มันจะเนียนกว่านี้ขนาดไหนวะเนี่ย เราจะมาทดลองระบบ
เราไหลไปได้เลยครับ
Cruise Control นะครับ
เร่งได้เลยครับกดเซตได้เลยครับกดใช่ครับ
Adaptive ปะ
ตัวนี้นะ
ใช่ครับกดเซตปุ๊บได้ครับ
เซต ปั๊บ โอเค
โอเคครับตั้งไว้ขีดครับปุ๊บขออนุญาต
ตั้งไว้ที่
ครับพี่หนุ่มครับขออนุญาตเพิ่มบวกความเร็วไปสัก 60ให้นะครับ
ขีดเดียวนะครับ ครับผม โอเค
กดค้างครับขึ้นทีละ5 โอเค
50 55 60 แล้ว ตอนนี้ ตั้ง Cruise Control ไว้ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็น Cruise Control แบบ All Speed Stop and Go ให้ด้วยนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 30 คือคันหน้าเนี่ยเขาเบรกปุ๊บ เราก็เบรกตามนะผมนี่ให้ดูนะ ผมไม่ได้ใช้เท้าทำอะไรเลยนะ ไปแล้วอันนี้มีขึ้นเนินให้ด้วยนะครับ สั้นๆโหช่วงล่างมาดีเลยอะไม่ตึงตัง โยนน้อย เนี่ย
อันนี้ต่อเนื่องนิดนึงครับเพราะกล้องมันทิ่มลงใช่ครับตัวกล้อง
ต้อง resume พอกล้องทิ่มลมก็ปุ๊บกล้องจะหาตัวคันหน้าไม่เจอผมกดรีซูมใหม่อีกครั้ง นี่เจอเนินสลับนิดๆนะครับ รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแต่ไม่สะเทือนมาถึงตัวผมนะนี่สะเทือนน้อยแต่เรารู้นะว่ามันสะเทือนพื้นผิวไม่เรียบนะครับ คันหน้านี่ไปเรื่อยๆนี่ระบบเบรกให้นะผมบอกไว้ก่อนนี่เขาเบรกให้หมดเลยทำให้ทุกอย่างพอไม่เจอคันหน้าระบบก็เตือนแล้วเขาก็ตัดการทำงานทิ้งเห็นไหมครับ นี่จบแค่นี้ ง่ายดาย ดูแล้วดีงาม 689,000 สำหรับเจ้า Toyota Yaris Ativ
เดี๋ยว ใช่ครับจอดตรงนี้ได้เลยครับ
โฉมใหม่ โอเค เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับและลองระบบในเบื้องต้นของเจ้า Yaris Ativ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆระบบใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงที่สำคัญคือราคาค่าตัวที่ว้าว มากๆครับ 689,000 สำหรับในรุ่นท็อปที่ผมลองขับไปเมื่อกี้แต่ถ้าผมเชียร์นะผมเชียร์แนะนำให้ซื้อรุ่นพรีเมียมตัวรองท็อปนะครับราคา 659,000 บาท มันต่างกัน 30,000 บาท 30,000 บาทนี่ต่างกันตรงไหนบ้างถ้าไปดูคลิปเก่าผมก็จะทราบแต่ว่าผมรีวิวให้สั้นๆตรงนี้นะครับต่างกันที่ตัวเบาะนะครับเบาะจะเป็นสีแดงสำหรับรุ่นท็อปแล้วก็คุณก็จะไม่ได้ในส่วนของตัว กระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับ และลำโพง Pioneer รวมไปถึงตัว ไฟ ที่ปรับเปลี่ยนสีได้ 64 สีจะน้อยกว่า แค่นั้นเองมีออปชันที่หายไปอยู่ประมาณ 4 รายการเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ซื้อตัวพรีเมียมครับคุ้มค่าที่สุดแล้วกับระบบที่ให้มารวมถึงการได้ดิสเบรกหลังระบบเบรก ABS แบบ เต็มๆนะครับนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองขับแบบชิมลาง บอกเลยว่าตัวพรีเมียมน่าสนใจมาก 659,000 จำราคาไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ